ร่อง
อ่าสวัสดีค่ะพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง
มาสมสวย
อ่าหมอลำสังเวียนหน่อยละข้างทอง ซึ่งมีก่อนล่ำหลายๆอันหลายๆแนวมาตอนมาฝากพี่น้องเนาะแต่ทำนองกาฬสินธุ์แน่ลำลองแน่อีกจังน้อยให้หมอแค้นไอ้เศร้าหอบเศร้าหืดก็ถอดสิให้พี่น้องฟังหมอลำก่อนอยู่ดอก <laughs> หมอลำก่อนกับลำบ่ทันใดหมอแค้นเป่าแค้นบ่ทันใด อามื้อนี้ก็มีก่อนฮีตสิบสองให้พี่น้องฟังก่อนที่หาให้พี่น้องฟังอันม่วนๆว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่แต่ละเดือนละเดือนนี่เป็นบุญอีหยังเนาะอ่ะพ่อใหญ่เป่าแค้น โอ้ โอ้ย เหตุเอ้ยเหตุสิบสองของเขา เฮาเถือองค์บ่เคยเปลี่ยน แล้วกันทำบุญแต่ละเดือน ละเวียนมาถึงอาครบเมื่อยังคือกี่ บ่ เปลี่ยนแปลงยังคือกี่บ่เปลี่ยนแปลงหนอคำแพงเฮ้ย โอ้ยนาโอ้ยนอ เอ้ย ละนาง แล้วมาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ ตกมาถึงเดือนเก้าชาวอีสานเฮาพวกพ่อแม่ พวกเขาแก่บอกลูกเต่าขันลานหลอนครัวสุคน อ่า แล้วฟังเมืองเด้อฟังเมืองแต่ขันจนจนฝนกำลังลงเม็ด แล้วผู้เหตุนาขันปักดำกะซอยกันให้มัน แล้ว เฝ้าพากันนอถอนก้ามาดำลางให้แล้วทั่วยาได้มัว อยู่ลา สิมัวสา บัดเตียงคาน เดี๋ยวนี้มาหอดบันเหตุปองหม่องสำคัญหลังจากวันเขาพรรษากับผ่านมาหนอหลายมือ เสียงมือมือลมต้องขนองดังป้าห้องทรง คุณแม่เอ๋ยฟังเสียงเขียดจ้าห้องบัดยามค่ายดอกคำจวน บัดนี้เด้อบัดนี้ถึงบอลม่วนม่วนหมู่ขันลานเลน พากันลงอ่างคันปักดำคำมากะนอนนิ่ง แล้วเว้าความจริงย่านมันลาขันดำนาแล้วลุน มวง โอ้ยคุณพ่อพวกเขามี ขันบาดแบ่งกาจ้างผู้อื่นน้ำ บัดนี้เว้านอบอลกำเหตุปองโบราณจาง ได้ทำมาแต่นานหึงเอินว่าเปิงดอกของบ้าน ตกมาถึงเดือนเก้าเฮาเอาบุญประจำทิน คือบุญเข้าประดับเดียนผู้ถือศีลบอกลูกเต้าให้เตรียมเต้าดอกแตงคัน เดือนเก้าดับชาวอีสานทุกหมู่บ้านกระตกแต่งคันแปลงจัด พากันลงไปวัดอุทิศบุญ เพื่อหนุน คำ แล้วไปฟังธรรมยาคูเจ้าเทศนาคันเทศโปรดพร้อมทั้งหัวเขาหน่อยไปทานให้แก่ผู้ตายเพื่อนว่าน้อง แล้วคำโบราณเพื่อนว่าไว้มีญาติผู้ตายป่า แม่นบิดาหรือมารดากะดังเดียวนอกันนั้น อีกอันหนึ่งหากเป็นบ้านเอาเขาบูชาดินมองเฮาอยู่เคยทำมาตั้งแต่ปูพุทธกาลนอกเก่ากี้สมัยนี้ก็ดังเดิม สุมือนี้ก็แห้งเพิ่มมีหลายอย่างที่ไปทานมีของหวานของข้าวขันจริงได้เอ้ยเอามา ไว้ แล้วรวมปัจจัยกับปานนั่นมือสำคัญบ่ถิ่มปล่อยเดือนเก้าดับชาวอีสานในล้อคอยไปตักบาตรหยาดน้ำบูชาไหว้พุทธองค์ บัดนี้ขอไว้คงลงไปใส่หีบที่หกก่อนเดิงคันผิดตัวขออภัยให้ซอยเตือนหรือเขียนเพิ่ม แล้วเสริมปัญญาความรู้บ่ล้มควงผู้เกิดก่อนสิบนิ้ว กราบบิงบอน ขอไว้พรคันทรงไทย แม่ยายตู ให้ อยู่เย็นแม่ยายตูให้อยู่เย็น หายลำเค็น เอ้ย โอ้ยหนอโอ้ยนา เอ้ย ละนาง อ่า ขอบคุณขอบคุณเด้อให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งหมดสู่ผู้สู่คนพอดีละพี่น้องเดือนนี้ก็เป็นเดือนเก้าอีกแค่น้อยกับมือดับเนาะเออดับก็เป็นขุกเข่าประดับดินเพิ่นว่าเอาบุญเข่าประดับดินเพื่อเอ่อทำบุญทำทาน ส่งไปหาผู้ที่เพิ่นล่วงลับดับขันไปแล้ว หรือว่าอีกในหนึ่งเพิ่นก็เอามา เป็นบูชาดิน เอ่อหม่องเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหม่องเฮาอยู่เฮาเซาอ่ามีฉะนั้นลูกเต้าหลานเหลนผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นผู้ยากนำการนำงานก็อย่าลืมเด้อมือเอาบุญเข้าประดับดินก็อย่าลืมไปวัดไปว่าหาแนวกินแนวท่านแนวกินแนวอยากไปอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้าของหลักกาผู้ที่เพิ่นตายหนีจากตั้งแต่โดนๆเพิ่นก็มีตายใหม่ๆเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็มีอ่าอย่าลืมก็แล้วกันอ่าขอบคุณขอบคุณจ้า